ครับ มายิงปลานะครับ มาเจอฝูงปลาสวายพอดีนะครับ ผมติดขนมปังมาด้วยนะครับ ติดขนมปัง นะครับ ฟาร์มเฮาส์แล้วก็เป็นขนมปังป่นมานะครับ ขนมปังปั่น เดี๋ยวลองตีดูครับ ก็ใช้ขนมปัง ฟาร์มเฮาส์เกี่ยวนะครับ เกี่ยวพันแบบนี้เลยนะครับ ผมใช้ตีเป็นทุ่นลอยนะครับ ทุ่นลอยทิ้งลงไป ประมาณ1.50 เมตรนะครับ ชิ่งหน้าประมาณวาหนึ่งนะครับ สายหน้าประมาณวาหนึ่งครับ เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ใช้ตะกร้อวิ่ง ปั้นใส่ขนมปังปั่นนะครับ ทุ่นลอยผมตั้งอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ ปล่อยลึกลงไปประมาณ1.50 เมตรครับ ปั้นแบบตีสวายบ่อเลยครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวผมก็ปล่อย ห้อยแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตีไกลอยู่แล้วนะครับ มันไม่พันกันอยู่แล้วครับ ปลาจะได้เข้าเร็วนะครับ มันขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นฝูงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำท่วมข้างนอกครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็น ป่าผักตบนะครับ มีช่องว่างอยู่ตรงป่าผักตบตรงนี้ที่เดียวนะครับ มันก็เข้ามาขึ้นกันอยู่ตรงนี้นะครับปลา ลองดูครับ ผมจะปล่อยสายเอ็นหย่อนไว้นะครับ เริ่มมีอาการแล้วนะครับ ทุ่นขยับนะครับเมื่อกี้ เนี่ยครับทุ่นจมลงไปแล้วครับ กลับขึ้นมานะครับ จมลงไปแล้วก็กลับขึ้นมานะครับ มีอาการแสดงว่าปลาเข้ากินนะครับ นี่ครับทุ่นตรงนี้นะครับ จมไปครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วก็วัดครับ โดนครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ประมาณโลหน่อยๆนะครับ ปลาที่ขึ้นอยู่ก็มีไซส์ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้ากินนะครับ มีตัวเล็กเข้ามากินนะครับตรงนี้ น่าจะโลกว่าได้ครับ ไม่นานนะครับ ตีลงไปแป๊บเดียวนะครับได้ตัวแล้วครับ